สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ Honda CB 500X นะครับ เข้ามาติดชุด rack ท้าย SRC แล้วก็ปี๊บขนาดความจุ 55 ลิตร พร้อมกับลูกค้าก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ทางร้านจะมีน้ำมันเครื่องพวกโมตุนขาย แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ มีบริการ service เปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ชุดปี๊บท้ายจะเป็นปี๊บขนาดความจุ 55 ลิตร ตัวนี้จะใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มๆนะครับ แล้วก็พร้อมกับสัมภาระได้อีก ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง rack ท้ายของ SRC นะครับ rack SRC ก็จะยึดยันหนีบตัวด้านหน้าเลยนะ แล้วก็มายึดกับใต้เบาะ มีเพจด้านหลังให้ ทางร้านก็ติดตั้งให้ยึดหลายจุดอยู่แล้วครับ เพื่อความแข็งแรง สำหรับ Honda CB 500X มีเป็นชุดกล่องหลายตัวให้เลือกเลยนะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลย ขอบคุณครับ